สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ นี่ช่างต้นอีแต๋นซิ่งพามาดูสิทธิ์เจริญการช่างครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับคันนี้ ปีนี้เป็นปีที่สองครับ ระบบเทอร์โบคู่ครับ เร่งรอบกำลังดีครับ super speed สิทธิ์เจริญการช่างครับ มาจากเอ่อ ที่ไหนอะไซน้อยครับ จะเก็บข้างคันนาก็จะเอาฝั่งนี้เข้าครับ ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ มันจะเก็บได้หมด ปากมันจะออกฝั่งนี้นิดหนึ่ง เราได้รอบคันนาแล้วก็จะการลังหันเก็บฝั่งแบบนั้นนะ แล้วแต่ถนัดครับผม โอ้ดูฟางพุ่ง เนี่ยตั๊กแตนข้าว มันกินดิบได้นะเนี่ย ไอ้นกเอี้ยงมันมา กินแบบนี้เลยนะเต็มไปหมดเลยนกเอี้ยงฝั่งโน้น ตรงท้องมันจะเป็นมันจะเป็นน้ำข้าวอ่ะเนี่ย มันจะเป็นน้ำข้าวมันๆกินไปมันๆนะกินดิบได้เลย แต่เราจะปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวมันก็โดนนกเอี้ยงกิน